สำนึกผิดใจ การเปรียบเทียบระหว่างโรคโควิด สิบเก้า และไข้หวัดใหญ่กำลังกระจ่างในสหรัฐอเมริกา หมอธีระเผยข้อมูลวิจัยล่าสุดจากสหรัฐที่บ่งชี้ว่าโรคโควิด สิบเก้า นั้นรุนแรงกว่าไข้หวัดใหญ่มีอัตราป่วยตายสูงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้สูงกว่าอัตราป่วยตายจากไข้หวัดใหญ่ที่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมข้อมูลนี้ถึงสำคัญ วารสาร Vaccine ฉบับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันยี่สิบห้า ได้เผยแพร่บทความที่เปรียบเทียบระหว่างโควิด สิบเก้า และไข้หวัดใหญ่ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าสนใจและสร้างความโกรธใจให้กับผู้ที่เคยติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาแล้ว แต่ที่น่าสนใจคือวัคซีนทั้งสองประเภทโควิด สิบเก้า และไข้หวัดใหญ่ มีประสิทธิผลในการป้องกันการติดเชื้อและป้องกันอาการของโรคได้เป็นอย่างดีวัคซีนโควิด สิบเก้า ยังช่วยลดเสี่ยงการติดเชื้อจนป่วยมีอาการได้มากกว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่อีกด้วย และยังมีข้อมูลที่น่าตื่นตาตื่นใจวัคซีนช่วยลดเสี่ยงการป่วยนอนรักษาในโรงพยาบาลถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และลดอัตราการขาดงานหรือขาดเรียนลดการแพร่ระบาดในชุมชนและแม้กระทั่งลดเสี่ยงของอาการผิดปกติที่อาจเกิดขึ้นในระยะยาวหลังจากติดเชื้อ แต่ที่น่าแปลกใจคือวัคซีนโควิด สิบเก้า มีระยะเวลาป้องกันที่ยาวน้อยกว่าประมาณ สามถึงห้า เดือน ข้อมูลนี้อาจจะสร้างความสับสนให้กับบางคนที่กำลังพยายามตัดสินใจว่าจะได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือโควิด สิบเก้า หรือไม่หรืออาจจะเป็นข้อมูลที่ช่วยให้ผู้คนสามารถเตรียมความพร้อมและปรับเปลี่ยนการดำเนินชีวิตให้เหมาะสมกับสถานการณ์การระบาดของโรคต่างๆ และนี่คือสิ่งที่คุณควรทราบวัคซีนทั้งสองประเภทมีหลักฐานที่ชัดเจนเกี่ยวกับประสิทธิผลและความปลอดภัย ดังนั้นการตัดสินใจได้รับวัคซีนใดๆก็ควรพิจารณาจากความเหมาะสมกับสุขภาพและความเสี่ยงของตัวเอง อย่างไรก็ตามการเปรียบเทียบระหว่างโควิด สิบเก้า และไข้หวัดใหญ่อาจยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงทั้งในวงการแพทย์และสังคมจึงเป็นไปได้ว่าจะมีความเห็นต่างกันอยู่บ้างคุณคิดว่าการเปรียบเทียบเช่นนี้เป็นเรื่องดีหรือไม่อย่าลังเลที่จะแสดงความเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น